สามสิบสอง บอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมีม หก อยู่สองห้องคือหกทับหนึ่งกับหกทับสองนะครับ ซึ่งมีจำนวนนักเรียนห้าสิบสองคนแล้วก็สี่สิบแปดคนตามลำดับอืม ห้องแรกเยอะกว่าโอเค ถ้านักเรียนค่าคะแนนสอบของม หก ทั้งสองห้องเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากัน x bar เท่ากัน ส่วนเบนเบนมาตรฐานเท่ากับสองแล้วก็ หนึ่งจุดห้า อ่า เอส ดี ไม่เท่ากันนะฮะ ส่วนเบนเบนมาตรฐานไม่เท่ากัน แล้วส่วนเบนเบนมาตรฐานของคะแนนสอบม หก ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับเท่าใดครับผมอ่าคิดได้ไหม อ่า S หรือ เอส ดี เรียกว่าส่วนเบนเบนมาตรฐานนะครับ แล้วมันมีอีกอันนึงก็คือ S ยกกำลังสอง หรือบางทีเรียกว่าเป็นไอตัวเนี้ย ค่าความแปรปรวนเรียกว่าค่าความแปรปรวน นะฮะ เอ่อโดยที่ ค่าความแปรปรวนมันจะมีสูตรของมันเวลาที่เราจะรวมค่าความแปรปรวนก็คือ s กำลังสองรวมเนี่ย เท่ากับเอามาเวทน้ำหนักได้ เอ็น หนึ่ง เอส หนึ่ง บวก เอ็น สอง เอส สอง ส่วนน้ำหนักฮะ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ครับ จบ เพราะนั้นจากสูตรนี้ เราก็ทำส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานให้กลายเป็นค่าความแปรปรวนก่อนเราค่อยเอาไปเวทน้ำหนักเสร็จแล้วค่อยทอนกลับมาเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอีกรอบหนึ่งครับ โอเคไหม อ่าพอเรารู้สูตรอย่างนี้แล้วเราก็แทนค่านะอืม เอ่อ ก่อนอื่นก็ต้องหา เอส หนึ่ง ก่อนถูกป่ะ เอ็น หนึ่ง ก็คือห้าสิบสอง เอส หนึ่ง ก็คือที่โจทย์มันบอก เท่าไหร่วะ สองใช่ไหมสองยกกำลังสองเป็นสี่นะ แล้วก็บวกห้องที่สองคือสี่สิบแปด แล้วก็หา เอส สอง ก็คือ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วยห้าสองบวกสี่แปดก็คือ เท่าไหร่วะร้อยหนึ่ง นะฮะ ข้างหน้าได้สองร้อยแปดข้างหลังได้หนึ่งร้อยแปดใช่ปะ ก็คือ สามจุดหนึ่งหก นะครับ ทีนี้อันนี้มันคือ เอส สอง S กำลังสองรวมอ่ะแต่ว่าโจทย์ต้องการ S เดียวรวมๆก็จับถอด square root คำตอบก็คือ root สามจุดหนึ่งหก ข้อ C cat เก่งมาก